สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะชวนทุกคนไปทำเมนู ง่ายๆนะคะ รับประทานตอนไหนก็ได้นะคะ นั่นก็คือผัดเส้นหมี่ไวๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าสำหรับเมนูนี้นะคะ มีวัตถุดิบที่ต้องเตรียมและใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ เริ่มกันที่เส้นหมี่ไวๆนะคะ วันนี้แม่อุ๊ใช้2ห่อนะคะ เส้นหมี่ไวๆนะคะ แกะออกจากถุงและนำไปแช่น้ำนะคะ นำเส้นหมี่ใส่ภาชนะและเทน้ำลงใส่แช่นะคะ ใส่ท่วมเส้นหมี่เลยค่ะ แช่ไว้จนเส้นหมี่ของเรานุ่มนะคะ เมื่อเส้นนิ่มดีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นนะคะ พักไว้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นเราก็ไปเตรียมในส่วนของน้ำผัดหมี่นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ ประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของกระเทียมสับและหัวหอมสับนะคะ ใส่ลงไปผัดให้หอมค่ะ ผัดไปนะคะ พอให้กระเทียมมีความหอมและหัวหอมของเราสุกใสค่ะ ก็แสดงว่าได้แล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่ในส่วนของน้ำเปล่าลงไปค่ะ รอเดือดนะคะ พอเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของน้ำตาลทรายลงไปค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเดือดแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแต่งสีสันไปด้วยซีอิ๊วดำนะคะ ความเข้มของสีตามชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับตัวผัดเส้นหมี่ของเรานะคะ พริกไทยป่นนะคะ ใครจะใส่ไปตอนนี้เลย หรือว่าจะค่อยใส่ตอนที่ผัดเสร็จแล้วแล้วค่อยโรยก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ เมื่อชิมรสชาติจนได้ที่แล้วก็เดือดแบบนี้แล้วก็ใส่ในส่วนของเส้นหมี่ที่เราพักไว้เสร็จเด็ดน้ำลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จน เส้นหมี่ของเราซึมซับเข้ากับน้ำนะคะ ดีนะคะ แล้วก็รอจน น้ำเริ่มงวดกับเส้นหมี่เริ่มแห้งเข้ากันดีค่ะ นี่นะคะ เราจะสังเกตเห็นนะคะ ผัดมาสักพักหนึ่งนะคะ เส้นหมี่ของเรากับน้ำนะคะ ก็จะงวดเข้ากันดีแล้วนะคะ พอประมาณนี้นะคะ เมื่อเราผัดมาจนเส้นหมี่ของเราแห้งประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแห้งมากนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของต้นหอมลงไปค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปตามชอบนะคะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดเส้นหมี่ไวๆใส่ต้นหอมของเรานะคะ รับประทานได้ เป็นของทานเล่นก็ได้นะคะ ลองไปทำทานดูนะคะสำหรับเมนูนี้นะคะทำไม่ยากนะคะ แล้วก็ส่วนผสมไม่เยอะค่ะ ยังไงแม่อุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่อุ๊ชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจแม่อุ๊ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Dripping like gold. You've got me so.